อ่ะวันนี้นะครับเรามาแซมต้นโกโก้กันเนาะหรือว่าปลูกใหม่นะครับพอดีว่าเกือบจะเป็นแล้วก็เกือบจะตายก็มีนะนี่ต้นข้างๆตายไหมไม่ตายหรอกเนาะแต่ว่าอันนี้ปลูกเข้าไปใหม่นะฮะแข่งกันเนาะแข่งกันรอดนี่ก็ไล่ตั้งแต่ข้างล่างนะครับขึ้นมาข้างบนนี่เรื่อยๆนะครับผมก็ค่อยๆดูกันไปนะว่าตรงไหนมีตายบ้างหรือว่าใกล้จะตายนะครับเราจะได้ปลูกใหม่นะอากาศวันนี้นะครับโอ้โหฟ้าฝนครึ้มไปหมดเลยจะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้
ตอนนี้นะครับผมเองก็ทำการเกลี่ยนะครับผมพื้นที่นะครับเอาหญ้าออกนะครับแล้วก็ทำการขุดนะครับผมเพื่อว่าเรานะครับผมจะได้ปลูกโกโก้ลงไปนั่นเองนะครับส่วนแม่ผมนะครับก็มีหน้าที่ปลูกโกโก้อย่างเดียวนะครับผมผมก็มีหน้าที่ขุดนี่แหละนะครับแล้วก็เอาโกโก้นะครับผมมาให้แม่ผมเนาะก็ทำงานกันอยู่แบบนี้นี่แหละนะครับผมธุรกิจครอบครัวนะฮะ
ตอนนี้นะผมก็เดินดูเรื่อยๆนะครับว่าตรงไหนเนี่ยนะครับคือมันสมควรที่จะปลูกใหม่หรือว่าแซมเข้าไปนะครับแต่ล่าสุดนะครับได้เห็นแล้วนะครับผมต้นนู้นก็น่าจะไม่รอดนะครับผมสองต้นนะครับสามต้นเลยนะครับโอ้โหตรงนี้ก็หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเราก็ทำการขุดแล้วก็แซมลงไปใหม่เนาะนี่นะครับผมโกโก้นะครับที่เอามาจากบ้านนะครับผมก็เหลือประมาณนี้นะครับอีกประมาณยี่สิบกว่าต้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับผมชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ